ทำไมไม่รู้ว่าพี่ทอมมี่ชอบกินองุ่นเหรอเรารู้ว่าจิมมี่ชอบกินขนุนเหรอโอ้โห จิมมี่บอกพี่ทอมมี่แลกกัน <laughs> ขำมากเลย อะไร อะไรเหรอ
ถ่ายอยู่
ไม่ผิด
แต่ผักเป็นเต่าเว้ย
ทำไมไม่รู้ว่าพี่ทอมมี่ชอบกินองุ่นเหรอเรารู้ว่าจิมมี่ชอบกินขนุนเหรอโอ้โห จิมมี่บอกพี่ทอมมี่แลกกัน <laughs> ขำมากเลย อะไร อะไรเหรอ
ถ่ายอยู่
ไม่ผิด
กินแต่ผักเป็นเต่าเว้ย
เสียดายอ่ะ